ให้เพิ่นเทื่อนึงว่าอันเฮ็ดหกเฮ็ดอีหยังเสียนะเพิ่น้ก็เลย
โอ เจะไปให้แล้วเฮ้ยเนาะ
ง่ายคนเฒ่าคนน้อยก็ได้
ย้าน
แม่น
แล้วเนาะ
<laughs> ย้านว่าอันเพื่อนเพิ่นเปื้อนอีหยังเสียนะ
เอ้าไผชะนะตุ
เด็กน้องกุ้งน้องแก้วมาแล้วเนาะเพื่อนเพิ่นมานั่งเลย
ผู้ กำลังมาตรงเฮียนเอ้าสบายดีเด้อ
มาพี่ลูก สบาย สบาย
โดย
แนมแหละแนมก็ยิ้มแหละสบายดีลูก
เอาน้องหมาน้อยไปโรงเรียนน้ำบ่น่ะ
มานั่งพี่
<laughs> ไป
สบายดีจ้ะ
มานั่งแม่
เอาขึ้นนั่งขึ้นเดี๋ยวสบายดี
หากเลิกโรงเรียนเนาะ
แม่นเที่ยงได้นี่จ้ะ
นั่งพี่ ขึ้นมาพี่
นายก็เลิกโรงเรียน
ตกเด้อตกเด้อ
พี่น้องเอ้ย
มา
เห็นแล้วบ่ เห็นแล้วบ่
โดย
เห็นยังอะน่ะ
บ่ต้องลุกคำว่า
เห็นแต่บู
ลงแต่นอนกับบ่ต้องญาติเนาะ
แม่น
บ่ต้องญาติ
เห็
แอะนาดี
นแล้วเราอะ
ถ้าสิเปิดประตูนอนเปิดรถถ้าว่าเขาหยอกได้ก็มีแต่เอามือจกเอาไม้เคลียร์
ตัวไม่เคลียร์
ไม้เคลียร์ได้แต่เอาไม้เคลียร์
ตื่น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 บ่
ได้แต่เอาไม้เคลียร์
<laughs> แม่น
เจ้าก็เตรียมมาทุนรถบักได้มาจนแย่ก็ทุนอีกแล้วเนาะ
เอามีดก็ได้เอามีด
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อน้องพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคู่ทุกคน บ่ว่าสิเป็นทั้งฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะหรือว่าต่างประเทศ กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ตู้คำปันสุขกับทีมงานก็ได้เดินทางมาเฮือนสาวบัวเนาะพี่น้องเนาะเนื่องจากว่ามีทางอ้ายฮักเนาะเพิ่นได้เห็นสาวบัวเพิ่นว่าสิไปไทยแล้ว ไปหาเงินมาเฮ็ดลูกกง ใส่ประตูปองเยี่ยมเนาะหรือว่าใส่ประตูหน้าต่างพี่น้องเอ้ยอ้ายฮักเขาก็เลย โอนเงินมาจ้างสร้างเฮ็ดประตูกองเหล็ก ใส่หน้าต่างให้ทางสาวบัวเนาะและมื้อนี้เขาก็ได้ขึ้นมาฮอดมาถึงเฮือนสาวบัวแล้วก็มาใส่ให้สาวบัวเนาะพี่น้องเนาะกันขโมยแน่พี่น้องเอ้ยเนาะกันเขางัดปองเยี่ยมก็ยังว่ามีลูกกรงเหล็กพี่น้องเอ้ยอ่ะก่อนอื่นก็ต้อง ขอบบุญขอบคุณเด้อเนาะอ้ายฮักที่อยู่ทางต่างประเทศที่เพิ่นได้ช่วยเหลือทางสาวบัวแต่เฮือนจนแล้วเนาะแล้วก็มา เสริมกรงเหล็กให้ทางสาวบัวอีกพี่น้องเอ๋ยเนาะก็ต้องขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายหลายให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเด้อเนาะสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงพี่น้องเอ๋ยเนาะ กิจการงานใดก็ขอให้รุ่งให้เรื่องเจริญก้าวหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะสาธุพี่น้องเอ๋ยวันนี้ก็เป็นวันวาเลนไทน์เนาะ14 กุมภาพันธ์พี่น้องเอ๋ยวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักเนาะพี่น้องเนาะ ก็หักแพง จิตใจเมตตาต่อผู้อื่นศรัทธาภาวนาผู้อื่นได้ดิบได้ดีก็คือความหักเนาะพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ว่าอย่างนั้นแหละพี่น้องเอ๋ยเนาะไป เข้าไปหาทางทีมงานและสาวบัวกันเลยกำลังขนประตูกรงเหล็กลงพี่น้องเอ๋ย โอเคพี่น้องเอ๋ยเนาะก็มาฮอด เพื่อนสาวบัวแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะ ตัดผ้ามาผู้กำลังขนลงพี่น้องเอ้ย
เราไม่ได้ตั้งใส่แต่แขนยาวมาแล้วเลยเนาะ
เปิด
เดี๋ยว เรื่องเล็กน้อยอย่างนี้
เอา สบายดีเด้อเนาะสบายดี
โดยสบาย
ทุกคน
แหงยอแล้วจะเห็นว่าสบายดีอันนี้กัน
ดีเด้อ เนาะ
ว้า
สลาดดีเนาะ
แล้วละบ่น่ะ
แบบบ่ได้หนาฮักคือเขาวงการได้ไหมเลยเนาะ
แล้วแหละเนี่ย ป้า
แล้วถ่ายจะมาจะมาจะคือ
อุตส่า
และตู้เด่นก็จะได้แสดงน้ำแหละมือนี้และตู้เด่นไปจับซอยกัน
เลยมาตะบัว
อุตส่าห์พามาได้นี่เนาะ
แม่เดี๋ยวค่อยเอารถไปไว้ก่อนอันนี้ก็ไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอย่างเนี่ยมันยังชุดนอนอยู่อ่ะนี่
บ่
8 โมง9 โมงแล้วนี่นะเอาสบายดีเด้อ
ข่อยยัง สบายดี ข่อยยังบ่ได้อาบน้ำนะ
ตื่นสวยได้คนนึงนี่ตื่นสวยแล้วมื้อนี้
บ่แม่น
บ่ตะบัว
ข่อยตื่นแต่ตี 5
ประตูห้องไขบ่ละบ่ไขประตูห้องไหน
ไข่เบิดแล้วบ่
ขายเบิดละบ่ <laughs> ยังถามคืนนี่นะขายเบิดละบ่ นะพี่น้องเนาะ
ข่อยก็บ่ได้ล็อกนะ
นี่ขายแล้วพี่น้อง อ่ะนี่เนี่ยเนาะกรงเล็กพี่น้องเอ้ยนี่ ใส่ประตูหน้าต่าง
หมายไว้อยู่เนาะ
พี่น้อง
เจ้า
ชาวบัวกะ
มาแล้วผมมาบ่ได้
สิได้
จะนับไปใส่ไปใส่อ่ะ นับไปพี่อ้อมหมดเลย
ขี้ยังเหรอ
อะไร1 2 3
เจ้าบ่ได้ไปใส่
โอ้
ไปแล้วจังหวะป้า
รถเพิ่นจอดไปนี้นี่เนาะ
เจ้าขี่เป็นละบ่
ข่อยขี่บ่เป็นแต่ว่าข่อยมีเด็กนะ
เนาะ
เด็กพาไป
มีได้ขับรถอีก
มีมือขวาอีกอันนี่
แม่
ว่าไอ้ทุกคำเป็นมือซ้ายบ่
เขาเรียกว่ามีบริการเนาะโอ้
โดย แต่ถ้ามีมือขวาอะไรไอ้คำต้องเป็น
ครับบ่เป็น มือซ้าย
มือซ้าย
มีครับบ่เป็นแต่มีคนค้ำให้โอ้ดีดีพี่น้องมีบริการเนาะ
แม่
มาเรียนใส่
บริการอยู่ไสบริการบ้านไหน
นี่เรื่องมาเรียนใส่ 4 5 6 7
อัน สาวแก้มมาเด้
โอ้สาวเกมคือบริการเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ คอยว่าเอ้า
ไป
รถ
คือว่าบนเจ้ารถไปขายได้มาผมเห็นเนาะ
คือบ่เห็นว่าเห็นแต่โซ่วะ <laughs> ที่จริงมันมาจอดไว้เฮือนงามพี่เนาะพี่น้องหัวป้า รถเป็นงามเลย
สีแดงขาวกับประตูเลยเนาะ
เพราะว่าคนบ่เห็นนะ
แม่น ป้ายก็ กำลังเนาะ
กำลังบ่
โดย
แม่นตาม
กำลังว่าสิถามทุกคำอยู่
เพิ่นไปถามแล้ว
อ๋อ
ตัวเนาะตัวเนาะ
กำลังบ่
แมนเพราะว่ามันตามมันคิวบอกคนเรา
ตามคิว
พอ
บ่
อ๋อ
มันลายได้รถเพิ่นเนาะ
ว่าเฮา เพิ่นชื่อเนาะคนชื่อหลายตังหลายต้องคิวต้องตามขั้นตอนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยใจเย็นๆเนาะได้แน่นอน
โดย แมน
นอนนี่บ่เมื่อคืนนี่
บ่ไปนอนนั่นแหละนอนเต็นท์นั่นแหละ
โอ้อยู่ในตูบน้อยนะ
ในตู้ฮะ
แม่
โอ้
นอนตูบน้อยเย็นคักเลยเนาะ
ยัง
ยัง
บอกไปเปลี่ยนเครื่องอาบน้ำ
ยังไงก่อนปะ
โอ้ไปเนาะไปเปลี่ยนเครื่องก่อนก็ได้
ไปเลยเด้อ
โดย
โดย
แกะแกะแท้เนี่ยเราเนาะ ก็แท้เนี่ยตั้งใจก่อนเอา
มึงรถเพิ่นนี่คือสิบ่ได้สู่ขี่ดอกเบิ่งดอก
เอา
แม่น
ยาง
ยังกันไปน้ำบ่ได้
ยังบ่ทันตึกซัก
กัน
ยังใหม่อยู่เนาะ
แม่นพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าไม่ได้แรงไก่เด้
ยื้อไปได้อย่างนี้จะคุณประมาณ
พอเพิ่นทักมาเนาะเพิ่นบ่ได้แรง
แม่น
นี่คือเรื่องจริง
พี่น้อง
เนาะยังใหม่ยังงามพี่น้องเอ้ยรถเพิ่น
ดอกยางทะลุ
รถสาวบัว
คันเอารถขี่ดุนี่
ลำบาก
เอาซื้อให้เพิ่นนี่ก็เป็นเดือนปลายเด้
แม่นแม่น
ถ้าเราขี่ทุกมื้อนี่มันก็สิ
หลอดเนาะ
แม่นยาง
ลูกยางกระหลอดพี่น้องเอ้ย ไป
เพิ่นบ่ได้ขายอีกบ่ประตูนี่เนาะ
มียังน่ะ
ข้าวกับสีเลือดเลยอันนี้
เล็กนี่บ่ตู้
แม่น
อ๋องามเลยพี่น้องเอ้ย ลูกกงหน้าต่างเนาะ อ๋อ
โอ้ยิงเสร็จเลยบ่
โอ้จะงาม
อยู่บาทเดียวอะไรอันนี้ จึกเลยบาทนี่
เขาเดียวกันแล้วแหละนี่เนาะ
เพิ่นเฮ็ดมาเลยเด้
คือบ่ตอกว่าอย่างแท้บ่สิคือบ่เฮ็ดอันนี้
<laughs>
เฮ็ดตอกเฮ็ดหยังนี่บ่เนาะ
เพิ่นวัดเรียบร้อยเลยเด้ใช่บ่
จู ดเข้าอะดีอันนี้ อ่าน
แม่น
อยู่จึกอยู่จึกอันนี้
เดียวแป๊บเดียว
งามงามงาม
แต่ว่าเฮาบ่ได้ไปนั่งเบิ่งตอนอ้ายเพิ่นเฮ็ดคือสิ
นักเติบอยู่เนาะแม่นเพื่อเชื่อมเพื่อหยังเด้
แต่เฮ็ดผู้เดียวเนาะ
เพื่อ
เพื่อทาสี
แม่นอ๋อ เนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย เขาไปเป็นทีมงานสร้างเลยเป็นได้ตูน
ทางเทิงทางเทิงกับเทิงอยู่เนาะ
ไวแท้อันนี้ เถิง
ถึง น็อตยาวเติบ
ยาวตัว
จับเป็นตู้
นะ
ก็ได้เอากับถือไปหิวใส่เราโอ้ยอยู่หิงนี้
แน่นบ่ตู้
แน่นครับปัญญา
แน่นหิงนี้
เนาะ
แต่ว่ามันกะกันได้กันได้อะไรไปกันคนคำว่างัดกันยัง
แม่นแม่น
กันได้ยินนอกจากว่า เขาบ่อยู่เฮือนเขาตั้งมางัดแหละ
ได้
ได้มีหยังกะกัดมีหยังก็เอาบ่อยู่ขนาด
การค้นนี่ยังไงก็บ่อยู่
โอ้ยขนาดตู้เซฟพี่น้องเอ้ยในธนาคารก็ยังเอาไปได้แต่อันนี้ประกันในระดับที่ว่าเขานอนแล้วเขาอุ่นใจ
ยังเอาไปได้ <laughs> นอนอยู่ข้างใน
เขาอุ่นใจ
เพื่องัดได้เขาก็ตื่นช่วงหัวมือแล้วเนาะถ้าเขานอนอยู่ข้างใน
แม่นแม่น นอกจากว่ามือน่ะยืดได้แต่เขาก็
แม่นแม่น
นอนอยู่ไกลบ่เป็นหยังดอก
มันแม่นไผจะตู้อย่างนั้นไผนี่
จากแล้วยังในคอจะเห็นนะบ่
ในคอเพิ่นได้
เหลื่อมยับยับเสื้อแขนยาวก็บ่ได้ใส่ได้มือเนี่ย
ป้า สอสะออน
บ่เนาะ
สอนเด
มื้อนี้
เนาะ
ใส่เสื้อแขนยาวมื้อนี้เนาะ ใส่กับรุ่นแบบบ่สวมนะแบบปกเอาโลด
บ่สวมบ่สวมปกคุมเอา
คุ้มเอา
พี่น้องเอ้ย
สบายแท้นี่เนาะ
งามเลยหลัง ยังบ่เข้านะ โอเค
เออ
โอ้แม่น
ยัง
ขนาดใส่แต่ทั้งลุ่มอันนี้
อยู่เลยเนาะ
แม่น
อ้ายเพิ่นเฮ็ดสุดยอดพี่น้องถือว่า
เดียว เอาไปแยกไว้ให้อ้ายมันก่อน
มา
โอเคโอเค
ในคันได้เลยเนาะนี่
ว่าคือไก่แท้ว่าแต่คันคันนั่น
<laughs> โอ้หันน็อตนะ
คัน คันเนาะ
จับไก่
<laughs>
อยู่ไทยเพิ่นว่าคันเนาะ
แม่นอยู่ไทยอยู่คันดู
คือเนี่ยบ่ไอ้
กันน็อตเนาะ แม่น
อยากห่างหน่อยนึงเนาะ
เป๊ะๆไปเลย เป๊ะจะมันภูเขา
แม่น น้อยเดียวนึงนะบ่เป็นหยังดอก
แต่หนวดเขียวนี่มันอยู่มันแหนนหนวดเขียวนี่
โอ้
3 เซน
ปาตึ แต่ตู้
โอ้ แข็งอยู่ดอกแต่ว่าเขามาตั้งมันอยากมากอะโห
<laughs> เอามันก็หลุดแล้วเนาะ
มันก็รุดแล้วเขามาตั้งอย่างมาก
แม่น
มากสุดท้ายกับโบอยู่
แม่น
คันเรื่องมากเนาะ
แม่น
แม่น
มาส่งข่าวข่อยเด้อ
<laughs> หาเปล่า
เอา
ส่งข่าวข่อยเด้อ
ในว่าน่ะโอ้ย
โอ้เนาะ
มาถึงครั้งแล้ว
หาว่าแม่นในคอน่ะ ไปในคอน่ะมาจักเนาะ
เนาะไปกระชากมาประจักกันดิ
เริ่มสงสัยแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มไปแล้ว
เอาแล้ว
เริ่มละเริ่มละ
เอาแล้วเนาะรุดได้นี่รุดเองได้นี่
เผยเริ่มเผยออกมาเลยเด้ฮะ
แม่น จับบ่
อันนี้นี่ มันอยากบ่ได้ฉาก
ฮะ
วงกบเพิ่นน่ะบ่ได้ฉาก
กบบ่ได้สอด
แม่น
วงกบบ่ได้ฉาก
วงกบบ่ได้เป็นแบบนี้บ่
มันบ่เรียน
เป็นมาสั่งมันเรียมมันบ่ได้
มัน บ่ฉาก เรียนมันบ่ได้ มันก็เลยอยากสูงอยากต่ำตัวนี้พอดีเห็น
อ่า
เขาจับสากได้บ่
บ่อ้าย แม่นอันนี้นี่อ้ายเพิ่นเฮ็ดได้ฉากอยู่แล้ว
แม่น
มือจับสาก
แต่วงกบบ่ได้ฉาก
บ่เป็นหยัง
เฮาสิไปเฮ็ดบ่ได้ฉากนั่นก็บ่แม่นเด้
โอเคได้เหมือนกันเนาะ
มันก็ยากนะ
มันบิดซะเลยไงมันบ่เข้า
แม่น
โดย
อันนี้มันต้องได้ห่างแล้วอยากบ่อยาก
สร้างมันบ่ได้เนาะตัววงกบนี่
เนาะ
ได้อยู่ดอกมันนี่กันเนาะ
ตอนเพิ่นตั้งเพิ่นแล้วมันบ่ได้ฉาก
เอานี่เน้นให้ตุ
เห็นบ่
นี่แหละ
โอ้สำนี้แล้ว
เน้นเน้นได้
มาค้างน้องตัวบี้ก็ได้เนาะ
ได้
บ่อยู่นี่สำเร็จครั้งข่อยฮะ
เพิ่นเปลี่ยนชื่อได้
ตู้ใส่
ตัวไซ
น้องไปใส่บ่
แต่ว่าเฮากะติดปากเนาะ
อย่าเอิ้น
เพิ่นมีโชคมีไซเพิ่นว่า
แม่มีโชคมีชัยตัวบี้หรือมีแต่บี้อย่างเดียวเนาะ
โดย
แม่น
ไปใส่กับบี้บี้บี้โอ้บ่ะ
กระเป๋ากระบี้กระเป๋าเงินกระเป๋าคำกันเนาะแต่ถ้าเปลี่ยนตู้ไซนี่ก็เหลื่อม
บี้บี้ออกบี้บี้หา เหลื่อมข้อก็เหลื่อม
ยิบยับยิบยับในคอเนาะ
งาม
ยังบ่มาส่งข่าวอีกอยากข่าวได้นี่
เพิ่นเข้าไปเบิ่งอยู่ในก่อนเด้อ
ไป
แน่นตึงเนาะเนาะ
มือใดมือใดมือใด
ฮะ
มือใด
มือใดยัง
เอาเลี้ยงแล้วเนาะย่างปูย่างปลาก็ย่างแล้วเฮ้ย
เรียกยังดี โอ้อยากปลา
อยาก
ล่าง
บ่
ปลาอยากปลา
หรือบ่ในคอนี่ล่างหรือบ่
ได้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 
ล่างในคอดิ
ล่างหรือบ่ในคอนี่ล่างหรือบ่
ล้างแล้วอาบน้ำแต่ก็ล้างพ่อ
อ๋อ
เอาพี่น้องไปเนาะ ตู้ไซมันต้องแท้ดีเลย
ของแท้ของแท้โอ้ขอยกับชื่อว่าวะ
โอ้ยตุก
เนาะ
ถึงเลขก่อนถึงเลขก่อน
ไอ้ตุกคำยังเงิน เงินลาย
สาธุไหลมาเทมาเด้อสมพรปากน้องเว้า
จะไปเฮ็ดได้ชื่อขายขายเดียวนะเห็นว่าลูกกัน ตู้คำลูกจะได้หน่วย 3-4,000 จะบอก
หก หกโอ้ย6,000
6,000 บ่
6,000
6,000
โอ้
ใส่สามมือ
ไอ้เนาะข้าวเดียวนึง
แม่น
เมื่อละ2,000
มือ มือละ 2,000
สมเสาเพิ่นเนาะ
จำเช้ามาใส่โอ้ย
สมเสาเพิ่นมาใส่
จะเขาซื้อคำเหรอเนาะ
ว่าสีงามชักหน่อยบัดแห้งลุบชับโอ้ยเว้ยเว้ย
บ่เน้นนี่ซื้อคำนะ
นั่นไรตู้
เอาออกจากห้างนะลูกด้วย
แมน
นอกจากซื้อในระดับ
บทท่านได้ออกช้ำ
10-20 ปี
แมน
จะได้กำไรนะ
ซื้อเก็บไว้เนาะ
ชื่อท่านได้ออกช้ำนะ
ระดับ 9 ปี 10 ปีแล้วได้ลดกำไรทำนะ
แบบคือเจ้านี่ได้แท้แล้วตู้เนาะ
อ่ะ
เจ้านี่ได้กำไรนี่
ได้ได้
ได้ทั้งตู้
ยัง
บ่ลอกบ่ดำจำนำบ่ได้เลยนะข่อย
<laughs> โมแมนดอกตู้ได้อยู่แล้วเจ้า
ไปใส่เลยท่านข่อยขายให้ตู้เลย
<laughs> คอยมันลอกบ่ได้จำน้ำบ่ได้จริงๆ
ย้อนบ่ขายก็ย้อนมาห้างเขาบ่ฮับชื่อ
<laughs> เอาเนาะพี่น้องมาตัวนี้บาทนี้
ก็ได้ใส่ไปเรื่อยๆนี่แหล้ว คมคือนี่แหล้วเนาะเอาบ่เรื่องกลับมาต่อมา
มา
อยู่ให้พี่น้องเบิ่งว่างามอะไรบาทนี่พี่น้องไป
เอา
มันนอนกับบ่ยากนี่เนาะ
สาวบัวกัน สาวบัวกันสีนอนอยู่บ่จัก
กันให้อย่างดีตัวนี้คือนั่นไอ้
แต่โดย
พี่น้อง แม่น
ขินพิษด้านบ่
แต่ก็ระวังได้อย่างเขาเอาไม้มาแหย่เลย
เออพิษด้านดี
แม่จับกะระมัดระวังแบบ ถ้าเรามีเล็กน้อยก็ให้เล็กน้อยมาแขนมาลิ้น
แมน
บอกตื่นน้อยเนาะ
แขนก็ได้อยู่แล้วบ่รุดดอก แขนโลด
แน่นผู้ใดผู้ใหญ่ยังไงเนาะ
จับบ่
ระวังแต่อย่างเดียว เอากลิ่นระเบิดมาได้เวลา
โอ้ ถึงขนาดนั้นก็ไขประตูให้ซะเนาะ เฮ็ดกันนี่แหละนะ กันนี่แหละพี่น้องเอ้ย กัน
กันคนจกคนเข้านี่ แม่น
มื้อนี้ก็
มาคือเก่า
อย่างเพิ่นก็มีแต่ผู้หญิงเนาะหลังนี่
แม่น แม่น
เอา
เฮาเฮ็ดให้อย่างดีเลยนี่เนาะ
เพิ่นคือสิดีใจ
ดีใจ
ต่อไปกันย้ายไฟมาได้บัดนี้
แฮงคักบัดนี้
ย้ายไฟมาโลด ตามผู้ใหญ่บอก
โดย
ย้ายไฟมาแล้ว ไผอยากอยู่หลังน้อยก็อยู่โลด
อยู่ มาต้องอยู่ดีอยู่แล้ว
<laughs>
เพราะว่า แม่น เพราะว่าไฟใหญ่เลยเด้
แม่น
เพราะว่าไฟยังบ่ใหญ่เพิ่นก็บ่กล้ามาเนาะ มันก็มืด อันนี้คือเป็นผู้ใหญ่ทางใดนี่ ตู้สิทธิ์ เป็นอ้ายฮักบ่หรือว่า
แม่น
เอา อ้ายฮักเฮาคือเก่า
เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานนี่แหละ
เนาะ พี่น้องเอ้ย เป็นอ้ายฮักเบิดเนาะ ที่เฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังให้ เพิ่นก็ได้มอบประตูกรงเหล็กให้อีกพี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณอ้ายเพิ่นเนาะ เพิ่นอยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นบุญกุศล ดีใจ ดีใจนำเฮากัน เพิ่นวัดเรียบร้อยแล้ว มาใส่กึบกึบกึบโลดเนาะพี่น้องเนาะ ช่างเฮาก็ฝีมือร้อย ช่างเฮาบ่ต้องห่วง เฮ็ดห้องตกแต่งห้องเสริมห้องกั้นห้องได้เบิดพี่น้องเอ้ย
นี่เขาจะซอยนะ
งามพี่น้องเอ้ย บ้านนี้
มีแปรงบ่เนี่ย
นี่อะไร นี่ปรุงยา
แปรงสีฟันบ่ แปรง
แปรง
ทาสี
นี่ นี่ของสีมันอยู่นั่นแหละ
ทาสีบ่อ้าย
ทาหัวน็อตมันนี่
โอ้ ทาสีหัวน็อต งามเลยบาดนี้
ครับ ให้มันกลมกลืนไปเลย
กลมกลืนเข้ากันเลยเนาะ สีเดียวกันเลย โอ้ แม่นแม่นอ้าย โอ้ คักคัก งามงามพี่น้อง เบิ่งสิถ่ายมุมไกลให้เบิ่งเนาะนี่ อ๋อ เตอ พี่น้องเอ้ย เปิดประตูโป่งเยี่ยมโป่งเยี่ยม หรือเปิดหน้าต่างกะโล่งอกโล่งใจเนาะ บ่ต้องย้านคนปีนคนปืน นอนเปิดประตูหน้าต่างไว้กะเข้าบ่ได้พี่น้องเอ้ย
น้ำฝนเนี่ยตี้
บ่ ทาโลด
ทาโลด ทาโลดตู้ ทาได้ ทาได้
แป้งมันจะแข็งนิดหนึ่ง ยามันบ่ได้ดอก ทาหัวน็อตซื่อๆ
แม่น ทาหัวน็อตซื่อๆได้อยู่ แม่น ทาหัวน็อตมันก็บ่ได้ยากเนาะ
แข็งแข็งนึงไง
แข็งครับ หน่อยหนึ่งอย่ามัน
ได้ ได้ ได้เนาะ แปะหน่อยหนึ่งเห็น ได้ หัวน็อตซื่อๆพี่น้องเอ้ย
ยากเลย
บ่เทิงบ่ทาเฮาค่ะ
เพิ่นบ่สังเกตคักหรอวะ
ทาโลด
ทาโลด ทาได้คือกัน
เอาอันนั้นนะ เอาก้นของยานะ
แม่น
มัดใส่ มัดใส่ไม้ฮะ
บ่ได้สูบยาซ้ำอ้ายมื้อนี้
หาเก็บเอาแถวนี้แหละ
คือว่าดีอย่างบ่ยากเนาะ
แม่น บ่ยาก โอ้ย
จ้ำๆใส่ให้เด้
มันงามขึ้น
แม่น ให้มันกลมกลืน ให้มันงามกัน
โอ้ เด็ก
ฮะ มันก็โอเคเนาะ
โดย
ถ้าเฮ็ดบ่ได้ข้อยสิทาเอง
เป็นสั้นๆซะตัวเอ้ย
ฮะแห้งชันๆเข้าไปบาดนี้เอ้า
ทางนี้ลองทางดูลองทางดูแทงบ่เปื้อน
เพราะขยำมันเปื้อนฮะ
กะเฮากะบ่แตะใส่หลาย
เอาลง
เครื่องมันแปลงมันแข็งคือว่าอะไร
เด้ได้อยู่ได้อยู่
เน่
ได้แล้วนะ
ได้โอ้ย มันเป็นหยังสิบ่ได้
ต้องย่านย่านย่านเลยเลยเอาเฮ็ดหยังย่านย่าน
เนาะโอ้ตู้นี่ ย่านก่อนเลย
อย่ามันเปื้อน
บ่ต้องย่านเปื้อน
คือว่าเฮือนสาบัวได้เฮือนสาบัวงามเนาะ
บ่ต้องย่านเปื้อน
เปื้อนเขากับมือเขากับโป๊กเปื้อน
พบแต่เมื่อเปื้อนแล้วเมื่อเนาะ
แล้วก็มือให้เราเช็ดเอง
เพื่อนเอาไว้เราเสร็จเอง
หันดิหันน่ะ
ท่านบ่
เราเสร็จเองได้
โอ้ ยมันง่ายๆหนึ่งได้เนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่
ตัวจะกู้จะเป็นกระป๋องเลยก็ได้
เฮาก็
แบบนั้นยังสิเมื่อบ่ได้เลยน้องตุบี้
เฮาก็บ่จำหลายเฮาก็
เพื่อที่อนามัยโอ้ยยากลำบากอยู่
เฮาจำน้อยเอา
ว่าจะฟองมันจะบอกว่าเบิ่งสั่นบ่เป็นยังดอก
<laughs> นี่พี่น้องเนาะตัวเด่นทาหัวน็อตพี่น้องมื้อนี้
แปลงมันแข็งหน่อยนึง
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
ได้
พอเฮ็ดไป
เจ้าบ่ขางไว้
แม่น นั่นแหละ มันบ่มีอันนั้นใส่เนาะ
โดย
มันก็แข็งหน่อยนึง
มีทินเนอร์จุ่มแปลงนิดนึงนี่ได้อยู่
บ่อยากถึงเนาะ
แม่นตั้งแต่โอเคบาดนี้หั่นดิงามเลยกลมกลืนกันเลยนี่เห็นบ่พี่น้อง
เนาะ
โอ้เนาะ
โอเคแล้วโอเคแล้ว
โอเคแล้ว
แม่
เข้าจับเด้อมือเด้อ
น็อตบ่
มีเนาะทางเทิงคือบ่อยากถึงปานใดเนาะ นอนโดยน้ำเนาะ
สวยมากเลยหมดเนาะ
โดยบอกมันอยากเริ่มห้อนแต่ว่า
แม่นบ่
แม่
3
อยากเริ่มห้อนแต่ว่า
3 3 6
จ้ะ
เนาะพี่น้องเนาะ สาวบัวเพิ่น
ถึงบ่
อยากได้ประตูกรงเหล็กเพิ่นว่านี่เนาะตอนแรกเพิ่นก็สิไปแล้ว ไปไทยเนาะ ห้องนี้ก็สาม เครื่องของเพิ่นอยู่นี่เบิดพี่น้องเอ้ยหมวกกันนุ่งกันน็อก ย้ายไผลงมาเพิ่นก็คือสิย้ายลงมาพี่แหละพี่น้อง
ค่อยล่มอยู่ย่างไปยังมันล่มก็ไม่กดเป็นยังไง
เอา
มาซีเด้อ
เริ่มแล้ว
ห้องที่สอง
แล้ว
มีที่เนอร์เลย
เริ่มสิอยู่เข้าได้แล้ว
เป็นยังเนาะ อากาศแบบนี้โอ้ย ลงเข้าไป งายทั่วแล้วนี่
ไว้น้องไอไปนี่นะ
ไวๆปุ๊บปับปุ๊บปับอยู่
เดี๋ยวเขาไปถามความรู้สึกของสาวบัวไป
ไป เพิ่นเป็นสะพานแล้วนั่นล่ะ
เดี๋ยวปล่อยให้ส่งให้น้องทุกคนลุยกัน
เคลียร์หัวน็อต
เนาะ
โอ้เนาะดีใจดีใจนำพี่น้องเอ้ยได้เฮือนงามอีหลีสะบัวเนาะ
แม่
คักคักกรีอ้ายเพิ่นจัดให้ คักกรีพี่น้องเอ้ย ได้เพิ่นยังนอนอีกได้ตู้เอ้ย
โอ้ยังนอนอยู่นี่บ่
แม่นี่น่ะ <laughs> ชุบน้อยเพิ่นนี่
น้อยเนาะ
แม่นเพิ่นย้ายไผลงก็คือสิย้ายไปพุ่นแหละ
นุ่งเครื่องอยู่บ่
พอผู้ BMX เพิ่นก็อยู่นี่เนาะคันนี้ คันนั้นเอาเข้าในเฮือนคันน่ะ <laughs> มีหยังตู้นะ
ทาหน้าอยู่ในตู้
อ๋อ
บ่ทาก็ได้ขึ้นมาโลด
ชวนจะลงมานั่งเล่นอยู่ลุ่มไปแล้วเนาะ
มันจังเย็นเนาะ
มีหยังทาได้หรือบ่
จะกินขนมได้ปะ หยอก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 
ขนมมีกินบ่
บ่หยอกก็ชื่อ เมื่อก่อนที่เอา <laughs> กล้วยชุกก็มีเนาะ คักปัญญังสะเบยบาทนี่ งามคักปัญญัง เปิดนอนไว้เบิดคืนก็บ่ต้องย่าน ใส่ประตูเหล็ก กรงเหล็กเรียบร้อยผู้ป้า
ข่อยมาที่แรกมีแต่กกไม้ยังเย็นกว่านี้อีก
แม่นนี่เขาตัดออกแล้วตัวเนาะ
แม่นเขามา
เขาตัดออก นี่ก็ฮื้อออกดีกว่า หมักน้ำยงน้ำไยนี่ ตัดออกให้เบิดแปดเออเติด
อยากรับแหละมันเย็นเลย
เนาะ มานั่งห่มเนี่ยอยากรับรถจักหน่อยตัว
ปูอยู่พี่สะบัวมันจังเย็นครับ
หันแหละเนาะได้ดีดอก
หันแหละ
หันแหละหันแหละ
ยังสิพากันหลายเรื่องอยู่
ได้ได้ได้หันแหละ
นั่งเอาไหม
ขึ้นนั่งรถเจ้านะ โอ้ปานนักข่าวเนาะเฮาผู้นี้ช่อง 7ผู้นั้นช่อง 3
ผู้นั้นช่อง
ผู้นั้นช่อง 8ผู้นี้ MTV ผู้นี้
ผู้นี้บ่ <laughs> NTV พี่น้อง
สวัสดีครับ
<laughs> เป็นยังไงครับที่ชีวิตตอนนี้บ่
เดี๋ยวถาม
เขาเรื่องเขาเล่าเนาะถามความรู้สึกสะบัว
ความรู้สึกก่อน
โทรมากับบ่ฮับบ่ติดอีกเนาะ
โทรศัพท์ตาย
เอาแล้วพี่น้อง
ตายแล้ว
ตายเลย
ยังสานี่
บ่
ตัวไหนตัวซื้อใหม่นะ
ตายแล้ว
ซื้อให้นะบ่
ตัวซื้อให้นะค่อยให้ลูก อันนี้ของข่อยเอง
มันบัตรได้บัตรบ่ได้บ่
แม่น
แม่น
มันเป็นอะไรเนาะ สัญญาณบ่ดีบ่เนาะ
ฉันคนเป็นสะบัวคนก็สิแบบอายคือกันเด้
อายบ่
ถ้าได้กล้องบ่ได้ดอก
นักข่าวจี้
อันนี้ใครแต่ว่าถ่ายแต่คนอื่นบัดถือคนอื่นถ่ายก็อายก็
แม่นอยากไปเก่งๆมื้อนึงเนาะ
เก่ง
แม่นแม่นมันหลายเด้
เพราะว่าเปิดคลิปแล้วก็แล้วนะ
แม่น <laughs> เปิดคลิปแล้วก็แล้วเนาะ
เป็นจังได๋สะบัว ไวบ่
โดยไว
3 มื้อหนึ่งเนาะ
แม่น
โดย
3 มื้อ 2 มื้อครึ่ง
2 มื้อครึ่งมื้อนี้มื้อที่ 3เฮาก็มา
มาติดให้เลย
แม่น
เดี๋ยวสิเอาสร้างไฟมาย้ายบาดนี้
แม่น
ข่อยย้ายลงเลยได้บอกแม่นะบ่ข่อยขออนุญาตย้ายลงเลยได้แล้วก็อาจสิให้สะบัวหา คนที่สิคนเครื่องคนหยังลงไปซอยหั่นแหล้ว
แม่น
จ้างนำบ่แม่นว่าเฮาหาเขาละล่าได้เฮาก็จ้างเงินเขา
ลุยเลย
จ้างเงินบ่เก้าบ่กับพ่อเพิ่นบ่จังซี่
มันหนักมันหยังเนาะ
เป็นตู้เย็นเป็นเครื่องของ
โทรทัศน์เนาะ
แม่น
จ้างข่อยก็ได้เชียวเอ้ย ข่อยแบกลงให้
บ่จ้างก็ได้ติ
จ้างแท้อยากขอเดือมขอหยังแท้อยากเก็บเงินเก็บหยังซื้อนะ <laughs> เออ
กะเดี๋ยวฟังเบิ่งเด้อมื้อนี้น่ะแล้วอยู่แล้วติดนี่
แม่น
ติดอันนี้นะ ติดกันขโมย
บ่เกินชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงหนึ่งเนาะ
คือสิแล้วแหละจะน้อยกะ
แม่น
โดย
แต่สิย้ายไฟให้เป็นย้ายเลยนะย้ายบ่แม่นว่าต่อได้
โดย ง่ายเอา
มันสิหลายต่ออีกคำว่าต่อเลยกะมันแล้วสิมากมีหยังต่อย้ายไปเลยย้ายจากเสาลงไปใส่เฮือนใหญ่เลย
แม่น มีแต่ง่ายแม่น แม่น
โดย
โดย
ใส่ทั้งหน้าเกาะก่อนเลย
เลยบัด
เรียบร้อยเลย มื้อนี้บ่ตู้หรือมื้อใด
บ่แม่นมื้อนี้นะ
มื้ออื่นบ่หรือ
อาจจะมื้ออื่น
อีกมื้ออื่นเนาะ
หาสร้างก่อนเนาะ
แม่นสร้างได้แล้ว
แม่น
ได้แล้วบ่
สาบัวหานะเพิ่นเอาน้ำ
จ้างก็ได้
3,500 บ่
บ่
สร้างคนน่ะ1,100
พันเดียวเท่านั้น
พันเดียว
สร้างบ้านเฮานี่บ่
สร้างบ้านเฮา
สร้าง
ไอ้ควรไอ้ควร
โอ้แม่นๆไอ้คน ฮู้จักเนาะสร้างไป
เพิ่นเดินให้เรียบร้อยเป็น เจ้าสี เอาอันบอนเสียบบอนไหนแน่บอกมาเลยเพิ่นเดินให้ดอกพอกดอกพื้นดอกไผ่
โดย
แม่น
แต่ละห้องเนาะ
จัดการนะเบิดแมน
สามห้องก็ใส่เบิด
แต่ว่าเฮา อุปกรณ์เฮาได้ซื้อเอาเองได้เลย
อุปกรณ์ไฟเสียบหู
แม่นเฮาสิเป็นแบบ
อ๋อ
อันใต้เปิดใต้ไพ่อุปกรณ์เสียบ
สบอกสวิก
ของเฮาเอง
เขาเอิ้นอย่างอีก
ของเฮาเอง
กระดานบ่
โดยกระดาน
กระดานไพ่
กระดานไฟมันหยังเฮาสิใส่จักอัน
ของเฮาเองเบิดเนาะ
เฮาก็ได้ซื้อให้เพิ่นเพิ่นก็สิคิดไล่
อยู่
เดี๋ยวซื้อมาแต่ห้าง
บ่แดดว่าเจ้าล่ะ
บ่เป็นหยังเนาะข่อยซ่อมไว้
นั่นเนี่ยไปบอกให้ยาวโพด
เนาะหมู่วิทย์เบิดใดแต่ว่า
สูงโพด
อยู่ข้างเมืองนอนก็ใส่เนาะ
เบ้
ค่อยบ่ถึงนะค่อยนะ
ฮะ
ปลั๊กไฟ
แดดส่องบ่ถึง
อยู่ข้างมานอนนี่
อ๋อโดย
ปลั๊กไฟ ไปเสียบโทรศัพท์
อืม
ปลั๊กไฟบ่
ไหนอยู่ในห้องบ่
แม่น
บ่แต่ละห้องหาเฮาต้องมีกระดานไฟเบิด
ต้องมีเนาะ
แม่นแล้วก็ทั้งข้างนอกพร้อม
แต่ละห้องเบิดสามห้องเบิดสามห้อง
ติดเปิดปิดเปิดเนาะ
โดย
อยู่นอกเฮาก็ใส่แต่กระดานหนึ่งกระดานเปิดไฟปิดไฟเท่านั้น
แม่น กระดาน ไดน้ำกับไปติดใช้ทางออกนี่บ่ได้บ่ได้
ในน้ำกะอยากต่อใส่อยู่ในเฮือนก็ได้เป็นหยัง
เปิดโดดเนาะ
เปิดอยู่ในเฮือนพุ่นแหล้ว
แม่น
แม่น
คันว่า เฮาติดอยู่นอกมันยันเด็กน้องเด็กน้อยหรือว่า
มา
มาหลิน
อยากหยอกอยากหยังคนอยากหยอกมันเปิดกลางค่ำกลางคืนได้จ้ะ
เปิด แม่นได้
ติดอยู่ในพุ่นแล้วให้เปิดอยู่ในแล้วก็แล้วไม่ต้องมีหยังมากมาย
ในตัวประตูทางออกทางนั้นเนาะ
แมน
คักคือกัน
แมนเอา
รายการ
เอา
เคลียร์กันนะบอกกับแม่แม่ว่าอะไร
กะ <laughs> แม่เพิ่นเราบ่อยากลงไปอยู่
เห็นดีแต่ลูก
เอาคือว่า
เอา
แล้วก็สร้างเพิ่นว่าแบบ
แนวนั้นเนาะ
ฮะ
เพิ่นอยากอยู่บ้านหลังนี้เพิ่น
เอาแล้วก็ช่างสิอยู่หลังนี้เอาบ่อยู่บ่สะเฮือนใหม่
แม่ เพิ่นว่าให้ลูกกับอัน
ร้าน
แบบให้หลาน
โอ้
เพิ่นเป็นคนบอกยากนะ
คือว่าแนวนั้นเนาะ
เพิ่นมีความทรงจำดีๆกับเพื่อนหลังนี้
โอ้เนาะ
โดย
อืม
แต่ว่าก็คันย้ายพื้นย้ายไฟก็
ต่อ
ถ้ามีเงินก็สิม้างแล้วก็เฮ็ดให้เพิ่นใหม่หั้นนะ
โอ
เพราะว่าเพิ่นอยากอยู่เพิ่นบ่ขึ้นไปอยู่เพิ่นว่าหั่น
้
อืม
โดย
เอา
เนาะเฮาก็บ่ฮู้ความสิวหาเนาะ
โดย
เราอยากอยู่เฮือนเรา
โดย
ก็บ่เป็นหยังเนาะก็ อันนี้ก็เป็นเรื่องในครอบครัว เนาะให้แม่กับลูกเพิ่น เว้าเข้าใจกันนั่นแหละแต่เฮาก็เฮ็ดหน้าที่ของเฮา
เรียบร้อย
ซุมเฮานี่แหละตาม
ก็อยู่ลูกเนาะลูก
โดย
แม่
น้องกุ้งน้องแกมเนาะ
บางทีเราลงมาแล้วก็ขึ้น
โดย
แล้วก็ขึ้นตัวนี้นำ
บัตรไฟเด้เฮ็ดอะไรซะบัดเรายังอยู่เฮือนเก่า
กะ <laughs>
ต่อเอาเสียบเอาเนาะ
มีแต่ซื้อปลั๊กเสียบมาก็ต่อแต่เฮือนใหญ่มาเนาะ
เดี๋ยวเราก็ลง เดี๋ยวเราก็ลงมันอยู่คือเก่า
แม่น มีแต่สะบัวกะ
ค่อยเป็นค่อยไป
อยู่
อ้อนเอาเพิ่นหั้นแหละเนาะ
โดย
คอยเว้าคอยบอกเพิ่น
เอาสั่นท่านข่อยไปซอยอ้ายเพิ่นกันเด้อซุมเจ้าถามสาวบัวกันเด้อ
โดยโดย
ไปก่อนเด้อ ไปมันฮ้อนแดดอยู่นี่
เลย
ไปก่อน
ไปช่วย
แต่ไปไทยนี่บ่ได้ไปบ่เจ้าบ่ได้ไปแล้วบ่
บ่ได้ไป
ดีแล้วเนาะ
แล้วก็
แม่น
คือเรื่องกะโลอ้ายเพิ่นก็โทรมาว่า เดี๋ยวสิ เฮาสิแบบว่าคอยซื้อเข้ามา
แม่น
จนกะโลครบแล้วก็
จังติด
จังติด
แม่นแม่น
แม่น
โดย
เฮาแบบเฮาไปซอยทางนั้นนำแล้วก็เฮาสิเคาะเซาะ
ทยอยเข้ามา
ซื้อทางนี้นำ
แม่นแม่น
หลายทาง
โดย
โดย
แล้วก็คือว่าแม่ แล้วก็เพิ่นก็ให้ไปเบิ่ง
เบิ่งยัง
เตียงนอนให้แม่
โอ้
ซื้อเตียงมาให้เพิ่นห้อง
ก็สิอ้อยเพิ่นอยู่
ได้
ถาม
แม่น
เอา
บ่ว่า
เพราะว่า
ไผลง
เป็นหยังเพิ่นคือบ่อยากลงมาเพิ่นมีเหตุผล
ผู้เฒ่าเพิ่นว่ายาก ก็ เพิ่นย้านอัน เพราะว่าข้อยเป็นคนสะอาดเนาะข้อยเคยอันให้เพิ่นเทื่อหนึ่งว่าอันเฮ็ดหกเฮ็ดอีหยัง
โดย
โอ
ซี้นะเพิ่น้ก็เลย
เจ้าไปให้แล้วเฮ้ยเนาะ
อยากให้คนเฒ่าน้อยใจ
ย้าน
แม่น
แล้วเนาะ
<laughs> ย้านว่าอันเพื่อนข้อยเปื้อนอีหยังซี้นะ
เอ้าไผใช่นะตุ
เด็กน้องกุ้งน้องแก้วมาเนาะเพื่อนเพิ่นมานั่งเด้อ
ผู้ กำลังมาตรงเฮียนเอ้าสบายดีเด้อ
สบาย
โดย
แนมแต่แนมก็ยิ้มไปสบายดีเด้อ
เอาน้องหมาน้อยไปโรงเรียนนำบ่น่ะ <laughs> ไป
สบายดีจ้ะ
เอาขึ้นนั่งขึ้นเด้อสบายดี
หากก็เลิกโรงเรียนเนาะ
แม่นเที่ยงได้นี่จ้ะ
นั่งที่ ขึ้นมา
น่ะก็เลิกโรงเรียน
ตกเด้อตกเด้อ
พี่น้องเอ้ย
เห็นแล้วบ่ เห็นแล้วบ่
โดย
เป็นหยังอะน่ะ
บ่ต้องลงคำว่า
เห็นแต่บ่ฮู้
ลงไปนอนก็บ่ต้องย้านเนาะ
แม่น
บ่ต้องย้าน
เห็น
แอะนาดี
เห็นแล้วเราอะ
ถ้าสิเปิดประตูนอนเปิดรถถ้าว่าเขาหยอกได้ก็มีแต่เอาเขาเอามือจกเอาไม้เคลียร์
ตัวไม่เคลียร์
ไม้เคลียร์ได้แต่เอาไม้เคลียร์
ตื่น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 บ่
ได้แต่เอาไม้เคลียร์
<laughs> แม่น
เจ้าก็เตรียมบ่ทุนโลดบักได้มาจนแย่ก็ทุนอีกโลดเนาะ
เอามีดก็ได้เอามีดจี้มือรถ
อันปลาลูกโป่งกันบ่
แมน
<laughs>
อันชัดบักปุ้งบ่
เออแม่นนั่นแหละสัตว์ปุ้งในตู้แบบ
ดึกไปแล้วเนาะ
คะแนนดึงให้ถูก
สองคนดีใจอยู่บ่
ดีใจ
แม่เฒ่าบ่อยากลงมานอนนำบ่
บ่ฮู้
บ่ฮู้ ช่วยแม่เฒ่าลงมานอนนำเด้อ
โดย
สิเอาไฟมาให้พร้อมมาดึงไฟลง
มันจังอุ่นได้เนาะ
ฮ้อนกับบ่ฮ้อนไปดอกบาดนี้กลางคืนก็เปิดประตูได้
แม่น
โดย
เหาะเพิ่นแหละสั่นก็เว้าว่าเจ้าบ่ย้านบ่นอนผู้เดียวสิ <laughs> กันผี
ผีได้เนาะ
โดย
ได้เนาะ
ชาวบัวเราเห็นย่านเนาะ
กันผีได้
มองนอนเรา
นอนนี่เลยติ
เว้ย เรามีเสมือนเราเยอะ เนี่ย
โอ้กลางคืนมากับบ่เฮาคือเก่า
<laughs>
ลางัวเข้าสวนเราค่อยได้ยินเสียงแม่น
อยู่ซื่อๆอยู่
งัวย่างเช็ดเช็ดบ่เฮา
แม่นเออบ่เฮา
ยันมันลึงยันลึงกับงัวเลยเนาะ
แม่นดึงแล้ว
ยันลึงกับงัว
ขณะคนแปลกหน้านี่น่าจะเห่าจักเนาะ
บ่เฮาคือกัน
บ่เฮาเอง
บ่เห่า
ขนาดบ่กล้าบ่ซื้อเรื่อง
เจ้าบ่เลี้ยงมันยังฉะนี่
เนาะ
บ่เฮาแต่กลางเว้น
โอ้
ถ้าบ่ว่าได้กลางเว้นบัด
มาตอนดึกๆนะบ่เฮา
กลางเว้นบ่ได้นอน
กลางเว้นบัดเฮา ກາງຄືນເພິ່ນນອນບໍ່ຈັກເນາະ.
ແມ່ນ ເພິ່ນນອນ.
ສົງໄສ.
ບາງທີເພິ່ນບໍ່ຢາກລົບກວນເນາະ ຢ້ານສຽງມັນດັງ.
ເອີ ເພິ່ນບໍ່ຢາກເຮົາ ເພິ່ນລົບກວນຄົນນອນ ເພິ່ນເກງໃຈ.
ເລີຍ.
ໂອ້ ເປັນໝາທີ່ມີມາລະຍາດເນາະ.
<laughs> ອ່ະ ໄປ ດຽວໄປເບິ່ງທາງອັນນັ້ນ
ບໍ່
ອ້າຍຊ່າງເພິ່ນເຂົ້າໂຮງຢ້ຽມອີກກ່ອນເດີ ຄ່ອຍເດີ. ເອົາ ສະບາຍດີຕູ້.
ສະ
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ
ເອົາໄມ້
ສະບາຍດີເນາະ.
ອ່ະ ຍົວະເອົາກັນນັ້ນແຫຼະ ຊວນ
ໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເປັນຕາຮັກເປັນຕາແພງພີ່ນ້ອງເອີຍ ສ່ຽວກັນຮັກແພງກັນໄວ້ເນາະ. ເຫັນເພິ່ນມີຄວາມສຸກ ທາງເຮົາກໍດີໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜູ້ ທາງນີ້ກໍຊິແລ້ວແລ້ວລະເນາະ ຜູ້ ມາຮອດທີ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ແລ້ວເນາະຕູ້ເນາະ.
ງາມເນາະຕູ້ເນາະ. ໂອ້ ອ້າຍຮັກເຮົາຈັດໃຫ້ງາມອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ ງາມ ງາມ ງາມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເນາະ ເອົ້າ ກໍຄືຊິປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕູ້ຄຳກໍຕ້ອງຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ໝູ່ເພື່ອນເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບຂອງຕູ້ຄຳແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ແລ້ວກໍບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາຂອງຕູ້ຄຳໄປເນາະ. ກໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນຫຼາຍຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກ່ອນໄປຕູ້ຄຳກໍຝາກແດ່ເດີ ຝາກກົດໄລກົດແຊກົດ Subscribe ໃຫ້ຕູ້ຄຳແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຕູ້ຄຳເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປເນາະ. ຕູ້ຄຳກໍຈະໄດ້ມີຄລິບໃໝ່ໆລົງຊ່ອງໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ຮັບຊົມຮັບເບິ່ງນຳກັນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຈະໄດ້ບໍ່ເບື່ອກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕູ້ຄຳກໍຄືຊິໄດ້ຂໍຕົວອຳລາພາຈາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປເນາະ ເມືອໄປວຽກທາງອື່ນຕໍ່. ຕູ້ຄຳກໍຄືຊິໄດ້ກ່າວຄຳວ່າ ສຳບາຍດີ ສຳບາຍດີພີ່ນ້ອງ.